สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ปูสอนจิปาถะนะคะ คลิปนี้วันนี้แม่ปูจะมาสอนวิธีการเย็บ ตะเข็บเข้าถ้ำกันนะคะ ที่เห็นอยู่นี้เป็น กางเกงนะคะ ทุกคนนะเป็นกางเกงที่แม่ปูได้ออกแบบไว้นะคะ เอาไว้ใส่เองเนาะนะคะ วิธีการเย็บตะเข็บเข้าถ้ำกางเกงก็เป็นอะไรที่มีความละเอียดมากๆนะคะ ดีนะคะสำหรับคนที่ไม่ได้มีจักรโค้งนะคะ จักรที่แม่ปูใช้ก็เป็นจักร จี เอส สามเจ็ดศูนย์ศูนย์ พี นะคะ จริงๆจักรตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะใช้ลายซิกแซกได้เลยนะคะ แต่ทีเนี้ยแม่ปูรู้สึกว่าเวลาใช้ลายซิกแซกแล้วอะมันอาจจะไม่ค่อยเรียบร้อยเนาะนะคะ มันก็ยังลุ่ยอยู่ดีนะคะ แม่ปูก็เลยเย็บลองเย็บตะเข็บเข้าถ้ำดีกว่านะ ก็เลยฝึกนะคะทำเป็น คลิปวิดีโอให้เพื่อนๆได้ดูเนาะ เผื่อใครที่แบบว่าไม่รู้นะคะ ว่าวิธีการเย็บตะเข็บเข้าถ้ำทำยังไงนะคะ เราจะใช้ผ้านะคะด้านผิดกับด้านผิดประกบเข้ากันนะคะ ถ้าเป็นกางเกงเนี่ยเราจะใช้ชิ้นหน้ากับชิ้นหลังเนี่ยประกบเข้ากันนะคะ ทีเนี้ยนะคะเนี่ยนะคะผ้าชิ้นหน้ากับเอ่อชิ้นหน้ากับชิ้นหลังนะคะ ใช้ผ้าด้านผิดนะคะใช้ผ้าด้านผิดประกบเข้ากันนะคะ ใช้ผ้าด้านถูกหงายขึ้นนะคะ แล้วเราก็ประกบกันแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นตะเข็บข้างนะคะ ตะเข็บด้านข้าง ด้านข้างนอกอะนะคะ ถ้าใครที่เป็นมือใหม่ยังไม่ชัวร์นะคะ เราก็ใช้เข็มกลัดเนี่ยนะคะ กลัด ตะเข็บข้างไว้ก่อนนะ เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ เพื่อแบบผ้าจะได้ไม่ย่นนะคะ แล้วก็ นะคะ จะได้ไม่เหลื่อมกันนะ แล้วก็กัดแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยค่ะ
เสร็จแล้วเราก็เอาเข้ามาในฝีเข็มจักรของเราได้เลยนะ ใครที่กลัวจะเย็บไม่ตรงนะคะ เราก็ใช้ไกด์ได้เลยนะ เวลาเราเย็บตรงนี้นะคะ ให้เราเย็บเข้าไปประมาณ เอ่อ ศูนย์จุดห้า มิลนะคะ ศูนย์จุดห้า มิลของ ของตัวผ้านะคะ แล้วก็อย่าลืมย้ำที่หัวเข็มด้วยนะคะ ค่อยๆเย็บไปไล่ไปจนถึง เอ่อ สุดข้างล่างเลยค่ะ หลังจากที่เราเย็บจนสุดแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใช้กรรไกรนะเจียนเอ่อขอบข้างๆออกนะคะ ไม่ต้องเจียนเยอะนะคะ ให้เราเจียนเอ่อแค่มันเลยๆออกมาแค่นั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเจียนเข้าไปเยอะเนี่ยนะได้ ขอบที่เราเย็บไว้เนี่ยนะคะ มันก็อาจจะหลุดลุ่ยได้นะคะ หรือขาดนะ เพราะนั้นก็ค่อยๆเจียนออกทีละนิดละนิดแค่นั้นเองค่ะ หลังจากที่เราเจียนเสร็จแล้ว เราก็กลับตะเข็บนะคะ กลับด้านนะ จากผ้าด้านถูกนะคะ พลิกกลับมานะคะ ให้ผ้าด้านผิดเนี่ยอยู่ด้านบนนะคะ ก็เดี๋ยวดูตามที่แม่ปูทำเลยนะคะ ค่อยๆทำไปนะ หน้าตาก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ พับขึ้นมาแบบนี้นะคะ เหมือนเราล้มตะเข็บไปข้างในนะคะ ทีเนี้ยเวลาเราเจียนนะคะ ตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยนะคะ ถ้าเราเจียนเยอะไปนะคะ ตะเข็บที่เราเย็บไว้เนี่ย มันก็อาจจะหลุดได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเจียนน้อยไปนะคะ เวลาเราล้มตะเข็บพับตะเข็บเข้ามาแบบเนี้ยนะคะ เวลาเราเย็บนะคะ เราเย็บล้มไปเนี่ยนะคะ เย็บเข้าถ้ำเนี่ยนะคะ ไอ้ เออเขาเรียกว่า ขอบที่เราเจียนไว้อะนะคะ มันก็จะเลยออกมา เพราะฉะนั้น การเจียนน่ะจะต้องเจียนให้แบบพอดีนะคะ กะให้พอดี ใครที่เป็นมือใหม่อาจจะต้องค่อยๆฝึกไปนะคะ ผิดพลาดไม่เป็นไรนะ เราฝึกเย็บกับเศษผ้าหรืออะไรก็ได้นะคะ ค่อยๆฝึกไปนะ เวลาเราเย็บอะนะคะ เราก็เย็บเข้ามาประมาณเมื่อกี้นี้คือเราเย็บเข้าประมาณ ศูนย์จุดห้า ใช่ไหมคะ ส่วนด้านเนี้ยนะคะ ใครที่ทำเป็นรอยกดไว้อะนะคะ เราก็สามารถที่จะเอ่อเย็บตามรอยกดของเราได้เลยนะคะ พยายามให้เอ่อที่เราพับตะเข็บนะคะ ที่เรากลับตะเข็บด้านขึ้นมาเนี่ยนะคะ ให้มันแบบพอดีกันนะคะ อย่าให้เหลื่อมกันนะ ถ้าเกิดว่ามันไม่พอดีเนี่ย เวลาเราเย็บไปเนี่ย ตะเข็บข้างมันจะไม่สวยนะคะ เนี่ยเลยนะคะ แล้วก็วางตีนผีลงนะ หรือจะเย็บเข้ามาประมาณหนึ่งเซนก็ได้นะคะ หลังจากที่เราเอ่อเจียนตะเข็บแล้วนะคะ เวลาเราเย็บไปเนี่ยพยายามพลิกกลับไปดูด้วยนะคะว่าตะเข็บที่เราเจียนออกเนี่ยมันเลยออกมาหรือเปล่านะคะ มันแลบออกมาไหม ถ้าเกิดว่ามันเลยหรือมันแลบออกมา เราจะต้องกลับไปเจียนใหม่เลาะใหม่นะคะ เพราะฉะนั้นเราเองก็ค่อยๆทำไปนะคะ ทำไปเช็คไปดูไป เราจะได้ไม่ต้องกลับมาแก้นะคะ อันนี้ก็คือดูที่แม่ปูกำลังทำได้เลยนะคะ เมื่อเราเย็บเสร็จแล้วนะคะ ให้เรากลับด้านออกนะคะ ก็คือเอาด้านถูกเนี่ยหงายขึ้นนะคะ จะเห็นได้ว่าตะเข็บที่เราเย็บเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความสวยงามและเรียบร้อยมากๆนะคะ กันลุ่ยได้ดีมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็ถ้าใครที่เจียนตะเข็บออกไปแล้วเนี่ยนะคะ มันยังมีโผล่ขึ้นมาเนี่ยนะคะ แสดงว่าเรายังเอ่อเจียนออกได้ไม่เยอะนะคะ แต่ว่าก็เราก็ให้เรากลับไปดูเนาะ แล้วก็อาจจะต้องแก้นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเย็บก็คือเราจะต้องค่อยๆเย็บไปเช็คไปด้วยนะคะ ว่าตะเข็บที่เราริมขอบที่เราเจียนออกไปเนี่ยมันพอดีหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวทุกคนก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองนะคะ เดี๋ยวแม่ปูจะทำให้ดูอีกหนึ่งข้างนะคะ เพราะว่ากางเกงมันจะมีข้างซ้ายตะเข็บข้างขวาข้างซ้ายใช่ไหมนะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวเรามาดูกันทำกันอีกข้างหนึ่งนะคะ เผื่อใครที่ยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะคะ ก็ดูแม่ปูไปเลยนะคะ
ทีนี้เราก็ มาเล็มเหมือนเดิมนะคะ เล็มออก พอทำตามได้ไหมทุกคน เข้าใจไหมคะ <laughs> กลัวทุกคนจะแบบว่า ไม่เข้าใจ อ่ะนะคะพอเราเล็มออกแล้วใช่ไหมเราก็กลับตะเข็บนะกลับตะเข็บก็คือด้านนี้เราเย็บไปแล้วเนาะนะคะเราเย็บไปแล้วเราก็กลับตะเข็บออกมา อ่ะพอเรากลับตะเข็บออกมาแล้วนะคะเราก็พับ นะคะพับแบบนี้ นี่งงไหมนะคะพอเรากลับตะเข็บออกมาขากางเกงมันก็จะอยู่แบบนี้เนาะนะคะอันนี้มันคือขากางเกงนะนะขากางเกงด้านในนะคะด้านในคือตรงเป้าเราอะนะคะอันนี้คือเป้านะเนี่ยเป้านะคะเออเป้านะคะทีนี้เราจะเย็บเป้ายังไงล่ะนะคะเราก็เย็บไปเลยนะคะ นี่นะคะเราอาจจะใช้ลายซิกแซกแซกซิกแซกเป้านิดนึงก็ได้นะคะเนาะถ้าเราแบบกลัวมันจะลุ่ยนะคะ อ่ะแต่ตรงขอบตะเข็บข้างกางเกงเราใช้วิธีการเย็บเข้าถ้ำนะคะอ่ะนะคะอันนี้คือ อันนี้คือเป้านะคะพอเวลาเรา เอ่อเย็บด้านด้านนอกเสร็จแล้วเราก็มาเย็บด้านในเหมือนเดิมนะคะทำเหมือนเดิมเลย พับเข้ามานะคะแล้วก็อย่าลืมที่จะไปปรับ ความกว้างของเข็มให้อยู่ที่หมายเลขสี่ด้วยนะคะ วาง จับให้เรียบร้อยนะคะ ใครมีรอยกดอยู่แล้วก็สบายนะคะอย่างของแม่ปูก็มีรอยกดอยู่แล้วนะคะ กลัวมันไม่ตรงก็เอาไกด์วาง เราใช้มือแบบ คำๆดูได้นะว่าไอ้ ขอบผ้า ริมผ้าที่เราเย็บไปอ่ะมันเลยมาหรือเปล่าเราใช้มือคำๆได้ทุกคน มันจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาเลาะเนาะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเนาะ กับการเย็บเข้าถ้ำ กางเกง กับตะเข็บออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะซึ่งมันจะ เรียบร้อยมากนะคะเห็นไหม มันจะแบบเรียบร้อยมาก เนาะอันนี้ด้านในเป้านะคะ ด้านข้างในเป้า อันนี้ข้างในนะคะ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ใครขยันก็ล้มตะเข็บได้นะคะเนี่ยล้มตะเข็บได้แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้ล้มนะคะถ้าใครจะล้มตะเข็บก็เย็บเย็บล้มตะเข็บได้เลยนะถ้าลบเย็บตะเข็บมันก็จะมีจะมีรอยเย็บตรงนี้ขึ้นมาอีกรอยหนึ่งเนาะมันก็จะดูแบบเรียบร้อยไปใหญ่นะคะสวยเลยนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับการ ทำ ตะเข็บเข้าถ้ำนะคะ ถ้า ถ้าลองถ้าทำไม่เป็นก็ลองกับเศษผ้าดูก่อนก็ได้นะคะลองกับเศษผ้าง่ายๆนะคะ ก็ค่อยๆฝึกไปนะคะแม่ปูก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่รักในการตัดเย็บเสื้อผ้านะคะแม้ว่ามันจะผิดบ้างถูกบ้างยังไม่เก่งบ้างในวันนี้นะคะถ้าเราเกิดถ้าหากว่าเราฝึกไปเรื่อยๆทำบ่อยๆนะคะแม่ปูเชื่อว่าทุกคนสามารถที่จะทำได้เก่งแน่นอนนะคะยังไงก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้กับช่องแม่ปูสอนจิปาถะด้วยนะคะก็เดี๋ยวจะมาลงคลิปเรื่อยๆนะคะถ้าครบห้าร้อย subscribe เมื่อไหร่แล้วเนี่ย เออแม่ปูจะมาสอนนะคะทำ pattern กางเกงนะคะนี่แหละนะคะกางเกง pattern กางเกงที่ตัดใส่สามารถทำ pattern เป็นกางเกงช้างได้นะนะคะโอเคนะคะแล้วไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะบ๊ายบาย